คนอื่นเขายังไม่ตื่นเลยนะ ฉันตื่นก่อน ฉันตื่นแล้วอะค่ะ เข้างานสิบโมงเช้านะทุกคน ดูสภาพ ไม่มีใบไม้แล้วค่ะ แฟนชอบไปก่อนละ ทำงาน วันนี้วันอาทิตย์นะคะ คนเขาทำงานกันนะเนาะไอ้คนเขานอนกันนะเนาะ แต่ว่าช่อ ตื่นไปทำงานทุกคน วันนี้อยู่ที่สี่องศานะคะ ก็เย็นอยู่นะ เงียบมากอะเพราะว่ายังไม่มีใครไปทำงานกันเลยทุกคน เอ้ยยังไม่มีใครตื่นกันเลยนะคะ ช่อก็เข้างานสายด้วยนะ เข้างานสิบโมง บอกให้แฟนถอยหลังมาเลย มีราชรถมาเกยนะคะ วันนี้ แต่ก็เหมือนเดิมค่ะทุกคน เพราะว่าแฟนช่อน่ะเขามี standby เนาะ เราไม่สามารถ เราไม่สามารถ เชื่อใจเขาได้นะคะ ว่าเขาจะมารับช่อหรือเปล่า อย่างเมื่อวานเนี้ยที่เขาไปเขา standby ใช่ปะแล้วเขาไปที่อื่นเงี้ย ช่อก็ต้องเดินเดินกลับมานะคะ แต่ว่าคราวนี้ไม่ลืมเลยนะอ่ามุสาเขาเรียกอะไร หมวกหมวกนะคะ แล้วก็ Hans Crush เดี๋ยวให้ดู ถุงมือ นี่ <laughs> เตรียมพร้อม แต่ไม่ได้มีร่มนะ เพราะว่าดูบรรยากาศแล้วบรรยากาศหน้าฝนตกนะคะ เดี๋ยวให้ดูข้างนอกนะ ทุกคนดูเมฆนะคะ อาจจะฝนตกหรือว่าหิมะตกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ดูบรรยากาศ ครึ้มมาเชียว ช่วงนี้ก็จะขาวๆหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่มีแดด <laughs> ไปค่ะ ไปทำงานกัน